รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยนะคะ เราพบเจอกันทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ว่าจะเติบโตอย่างไรในปีนี้ ขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องจับตาดู นั่นคือรถยนต์อีโคคาร์นะคะ ส่งออกเราก็ส่งเยอะค่ะ การบริโภคภายในประเทศก็เติบโตด้วยเช่นเดียวกัน และช่วงหน้านะคะจะกลับมาพูดคุยกับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ถึงประเด็นนี้กัน พักกันสักครู่เดียวค่ะ
เราพร้อมให้บริการและดูแลทุกท่าน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด มหาชน
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่กับคุณสุรพงษ์ ไพสิฐพัฒนพงษ์นะคะ รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องถามเรื่องของภาพรวมอุตสาหกรรมก่อนเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เรามีการรายงานตัวเลขกันไปว่าภาพรวมของอุตสาหกรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
จริง ๆ แล้วตอนนี้อุตสาหกรรมภาพรวมของรถยนต์เราบ้านเราเนี่ยอยู่จุดไหนคะ
ถ้าพูดถึงยอดขายภายในประเทศนะ ก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้เมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
ว่าในไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สองยอดขายอาจจะต่ำกว่าปีที่แล้ว ทั้งนี้ก็เพราะว่ามีลูกค้านี่ไปซื้อ รถในช่วงปลายปีที่แล้วกันเยอะ
ก่อนที่จะขึ้นภาษีใหม่
โดยใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยยอดขายของเราขึ้นไปถึง
ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งพัน กว่าคัน
ค่ะ
ซึ่งเราไม่เคยเห็นเลข หนึ่งแสน เนี่ยมา สอง ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยคาดว่ายังไงก็ในไตรมาสแรกกับไตรมาสที่สองของปีนี้ ยอดยอดขายรถยนต์ก็คงจะชะลอตัวลง ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อ สอง เดือนปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็ลดลงประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้เหมือนกัน
ค่ะทีนี้พูดถึงในส่วนของกลุ่มที่
เราจึง ครับ
คือมันต้องแยกออกเป็น แยกออกเป็นสองส่วน
ครับ
คือส่วนหนึ่งก็คือในกลุ่มของผู้บริโภคแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือการลงทุนของนักลงทุนต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เดี๋ยวพูดในส่วนของนักลงทุนก่อนค่ะ
ครับ
คือที่ผ่านมาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเหลือเกินว่า เอ๊ะ ไม่มีความเชื่อมั่นบ้าง เรื่องของการเมือง เรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
มีการย้ายฐานอะไรไปบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนคะ
เรื่องของการย้ายฐานต้องเรียนให้ทราบว่าไม่มีการย้ายฐานนะฮะ
ยืนยันว่าไม่มีนะคะ
ครับใช่ครับนะฮะทางบริษัทรถยนต์ยังมีความเชื่อมั่นในเรื่องการเจริญเติบโตของประเทศไทยอยู่
ค่ะ ค่ะ
และยิ่งในรัฐบาลนี้ก็แสดงให้เห็นได้ว่าจะมีการลงทุนขนาดใหญ่ และแล้วก็รวมทั้งมีการที่จะ มีการ จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยหลุดพ้นจากประเทศรายได้ปานกลาง
ค่ะ
นะจากที่ตอนนี้เราก็น่าจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ หกพัน เหรียญ ต่อต่อปีนะฮะ
ค่ะ
ครับต่อไปก็คิดว่าจะพยายามให้ประเทศไทยเราน่าจะปีสัก หกเจ็ดหรือหกเก้าโน่นนะฮะ
ค่ะ
ที่เราจะขึ้นไปเป็นประเทศที่ มี พ้นจากไอ้รายได้ปานกลางก็ขึ้นสู่ประเทศที่มีรายได้ดีรายได้สูงนะ
ค่ะ ค่ะทีนี้มีใครปฏิเสธนะคะว่าถ้าหากมีการสร้างฐานผลิตที่นี่คนจะมีรายได้เยอะ
ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งเอกชนที่ทำกันเองเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอ
ครับ
การได้รับสนับสนุนจากภาครัฐตอนนี้ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่ารัฐรัฐบาลเรานะทางรัฐบาลปัจจุบันทั้งในอดีตที่ผ่านมาก็ให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์
ค่ะ
อุตสาหกรรมยานยนต์เราเติบโตได้ก็เพราะว่าสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยบรรจุในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่ในแผนพัฒนาตั้งแต่
ค่ะ
ฉบับที่หนึ่ง เราก็เติบโตมาตามแผนอันนั้นนะฮะแล้วก็ ตอนนี้เราก็มียอดผลิตอยู่ที่ประมาณสัก ถึงสองล้านคันได้ในปีนี้
เกือบสองล้านคัน
ครับ
ค่ะ
ที่เราตั้งเป้าไว้นะกำลังการผลิตเราก็อยู่ประมาณสองล้านแปดซึ่งเราเคยผลิตรถยนต์ได้สูงสุดก็สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันคัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะก็อยู่ในอันดับเก้าของโลกนะครับ
ค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้ลดลงมาอยู่ในอันดับที่สิบสอง ก็จากยอดขายในประเทศของเราที่ทรุดลงไปตามภาวะเศรษฐกิจของโลกและของในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาบ้านเราก็มีผู้เล่นรายใหม่เหมือนกันที่ที่เข้ามา
ครับ ครับ ใช่ครับ
แรงจูงใจหรือว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะชักชวนนักลงทุน ตอนนี้ในภาคของเอกชนเนี่ยมองว่าเพียงพอหรือยังคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายและก็เชิญชวนให้เขามาลงทุนมาก เราจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ในงบ ของทางภาครัฐที่จะลงทุนตั้งสอง สองล้านสี่แสนล้านบาทนะ
สองล้านล้านเนี่ยนะคะค่ะ
ครับอันนี้ถือว่า เป็นตัวเลขที่สูงนะที่จะทำให้
ค่ะ
นักลงทุนทั้งหลายเนี่ยเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเรา
ค่ะ
นะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจของเราเติบโตด้วย
เติบโตได้ใช
นะครับ
่
ในปีที่แล้วเราก็ส่งออกได้ถึงหนึ่งล้านสองแสนกับสี่พันกว่าคัน
ค่ะ
อันนี้ก็เพราะว่าเรา ผลิตรถยนต์เพื่อส่งออกเนี่ยมีสัดส่วนถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรถยนต์ที่ผลิตในประเทศไทย
ตลาดหลักๆของเราส่งออกนี่อยู่ในประเทศไหนบ้างคะคุณสุรพงษ์
นะครับ ในสองเดือนที่ผ่านมาก็อยู่ทางด้านเอเชีย
ค่ะ
นะออสเตรเลีย
อ๋อออสเตรเลีย
แล้วก็ครับแล้วก็ยุโรปนะฮะเพราะอย่างปีที่แล้ว
ค่ะ
เราส่งออกพวกรถอีโคคาร์ไปยุโรปมาก
ค่ะ
เติบโตถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยทำให้ยอดส่งออกของเราเมื่อปีที่แล้วดีขึ้นอย่างปีนี้เหมือนกันสองเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
จำนวนคันของเราเนี่ยจะลดลงเล็กน้อยนะฮะแต่ว่ายอดเงินกลับสูงกว่า
ค่ะ อืม
เติบโตถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่าเราส่งรถพวก
ค่ะ
พี พี วี ซึ่งมีราคาสูงกว่ารถอีโคคาร์นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยพอคิดถึงเม็ดเงินแล้วก็กลับสูงขึ้นนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ภาพรวมการส่งออกนี่ดูค่อนข้างดี ทีนี้เมื่อสักครู่คุณสุรพงษ์พูดถึงเรื่องของ
ใช่ครับ
Eco Car หรือว่ารถทางเลือกต่างๆ
ครับ
ตอนนี้แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังเป็นเช่นนั้นอย่างในงานนี้นะฮะอย่างในตั้งแต่ต้นปีมาแล้วที่รถอีโคคาร์โดยเฉพาะเฟสสองนี่นะฮะก็จะมีราคาถูกลงพอสามารถ
ค่ะ
ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้ตามที่ทางการกำหนดนะฮะก็จะลดภาษีจาก
ค่ะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะ ก็เห็นบอกว่าจะประมาณสัก สองหมื่น เศษๆนะ
อืม
ก็นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ว่าจะกระตุ้นให้มีคนซื้อรถได้มากขึ้น
ค่ะทีนี้การที่จะผลิตรถ
ครับ
Eco Car ออกมาได้แล้วก็ได้รับความนิยมส่วนหนึ่งมันก็คือจะต้องกลับมาถามผู้บริโภคเหมือนกันว่าความนิยมในตัวสินค้าของผู้บริโภคเนี่ยมันไปถึงจุดนั้นหรือยัง
ครับ
มันก็ต้องสัมพันธ์กันนะคะ เอ่อ ความนิยมของรถ Eco Car ในบ้านเรา คุณสุรพงษ์มองว่าผู้ใช้หรือผู้บริโภคเนี่ยพร้อมที่จะ พร้อมที่จะจ่ายเงินซื้อรถ Eco Car บ้างหรือเปล่าคะ
ครับ รถอีโคคาร์เนี่ยจะเป็นรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งที่สามารถสร้างกลุ่มลูกค้าใหม่ๆเข้ามา นะฮะเพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เรายังไม่มีรถอีโคคาร์
ค่ะ
ยอดรถยนต์นั่งที่เราขายเนี่ยเปรียบเทียบกับยอดขายทั้งหมดในในประเทศของเราจะมีสัดส่วนเพียงแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
รถยนต์นั่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ตอนหลังนี่พอมีรถอีโคคาร์สัดส่วนของรถยนต์นั่งเราเพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จาก ยี่สิบแปด
ใช่ครับคือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะครับ และสัดส่วนของรถยนต์อีโคคาร์ก็จะเติบโตขึ้นมาจนเรา ครบ ในการที่แนะนำรถอีโคคาร์ที่คน บริษัทที่ขอส่งเสริมตอนนั้นนะ
ค่ะค่ะ
ออกมาครบแล้วเนี่ย ก็ทำให้รถอีโคคาร์เราได้มีสัดส่วนถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของยอดขายภายในประเทศ
อ๋อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้แล้วก็ ปีที่แล้วเหมือนกันเนื่องจากเราเป็นฐานผลิตรถอีโคคาร์เราก็เลยส่งออกรถอีโคคาร์ได้มากขึ้น
อืม
สัดส่วนของรถยนต์นั่งที่ส่งออกนะฮะเมื่อก่อนนี้มีสัดส่วนเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เป็นอานิสงส์จากรถอีโคคาร์
ค่ะ
นะซึ่งเราส่งไปทั่วโลกเหมือนกันนะครับ
คือทีนี้พอเรามองเนี่ยรถเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นสิ่งที่บ่งบอกฐานะ
ครับ
ของผู้บริโภคเหมือนกันกลับกลายเป็นว่า
ครับ
รถคือตัวตนของผู้ใช้
ครับ
ทีนี้การจะส่งเสริมให้รถอีโคคาร์มีมากๆขึ้นในบ้านเราเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็กระตุ้นเรื่องของการลงทุนด้วยอะไรด้วย
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ต้องใช้แรงจูงใจจากภาครัฐ อันนี้คิดว่ามีพอหรือยังหรือว่าต้องเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ครับ ซึ่ง สิ่งที่ทางอุตสาหกรรมรถยนต์บริษัทรถยนต์ต้องการก็คือ
ค่ะ
ให้รัฐวางแนวนโยบายในการที่จะ พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยเราให้เจริญเติบโตขึ้นไป
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญมากกว่าสมัยก่อนนี้ รถยนต์เราขายปีหนึ่งไม่ถึงแสนคัน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรายังเป็นประเทศยากจนอยู่
ค่ะ
จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อประเทศไทยเรามีรายได้ต่อหัวต่อคนเอ่อต่อปีนี่นะฮะ เอ่อ พันหนึ่งร้อย กว่าเหรียญอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
เราก็มียอดขายปีหนึ่ง หนึ่งแสนเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้เรามีรายได้ต่อคนต่อปีอยู่ที่ประมาณ หกพัน เหรียญสหรัฐ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็ทำให้เรามีอำนาจที่จะซื้อรถยนต์ซึ่งตอนนี้ราคาสูงกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนรถคันหนึ่งแค่สี่ห้าหมื่นบาทแต่เดี๋ยวนี้นี่เจ็ดแปดแสนใช่ไหมฮะ
ค่ะ หลัก <chuckles> ใช่ ๆ เป็นรถบ้าน
อย่างรถ อย่างรถอีโคคาร์ก็สี่แสนห้าแสนนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ว่า แสดงให้เห็นว่าถ้าจะให้ประเทศเราเจริญเติบโตแบบยั่งยืนก็ต้องสร้างเศรษฐกิจของเราให้เติบโต
ค่ะ
ทุกสินค้าไม่ใช่เฉพาะรถยนต์
ค่ะ
ต้องการการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจสร้างงานให้คนมีงานทำมากขึ้น
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นสิ่งที่ทางท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้กล่าวถึงทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ภาพรวมขณะเดียวกันทิศทางของอีโคคาร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะการที่เศรษฐกิจนั้นจะเดินหน้าไปได้ที่สำคัญเนี่ยเราต้องช่วยกันดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็รถยนต์ที่เป็นอีโคคาร์นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับผู้บริโภคขณะเดียวกันสามารถที่จะทำให้บ้านเรามีรายได้จากรถอีโคคาร์เพิ่มขึ้นได้ด้วย
ครับ ครับ
นะคะวันนี้ขอขอบคุณนะคะคุณสุรพงษ์ ไพสิฐพัฒนพงษ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วก็ช่วงหน้าคลิกไทยแลนด์จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนอีกสักครู่เดียวกลับมาติดตามค่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเดินหน้าพัฒนาระบบขนส่งทางรางของประเทศเพื่อลดต้นทุนโลจิสติกส์ในระบบเศรษฐกิจส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยผู้ผลิตในภาคอุตสาหกรรมและการเกษตรผู้ประกอบการขนส่งสามารถเข้าถึงระบบขนส่งที่มีต้นทุนลดลงโดยที่ผ่านมาได้ทำพิธีเปิดการทดลองปล่อยขบวนรถขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สิบสอง ฟุตเป็นครั้งแรกในไทย นอกจากนี้การรถไฟยังเปิดให้ภาคเอกชนจัดซื้อหัวรถจักรสำหรับลากตู้ขนส่งสินค้าเองได้โดยบริษัท ที พี ไอ โพลีนนำร่องเสนอแผนจัดซื้อหัวรถจักร สิบสอง คันสำหรับขนปูนซีเมนต์กระจายไปยังคลัง ไซโล และศูนย์จ่ายปูนซีเมนต์ทุกภูมิภาคของประเทศโดย ที พี ไอ โพลีนเป็นลูกค้าที่เช่าที่ดินของการรถไฟและใช้บริการขนส่งสินค้าทางรถไฟยาวนานกว่า ยี่สิบ ปี สร้างรายได้ให้กับการรถไฟปีละกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท และในอนาคตมีแผนที่จะเพิ่มปริมาณการขนส่งทางรถไฟจากปัจจุบันร้อยละเจ็ดเป็นร้อยละยี่สิบของกำลังการผลิตด้วย การรถไฟแห่งประเทศไทยเราจะกลับมาเป็นความภูมิใจของคนไทยอีกครั้ง นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าที่ประชุมในการก่อสร้างโครงการรถไฟไทยจีนผู้นำฝ่ายไทยและจีนได้มีการตกลงความร่วมมือในการพัฒนาโครงการรถไฟไทยจีนต่อไป ซึ่งในส่วนของแหล่งเงินกู้ในเส้นทางแรกฝ่ายไทยจะลงทุนเองทั้งหมด ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะเริ่มก่อสร้างเส้นทางช่วงกรุงเทพแก่งคอยนครราชสีมาระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรก่อนส่วนเส้นทางที่เหลืออีก ห้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรจะพักโครงการไว้ก่อนแบบไม่มีกำหนดเพื่อรอดูความเหมาะสมในการดำเนินการต่อไป ตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครนายก ร่วมกับกลุ่มเบญจบูรพา ได้แก่จังหวัดนครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา และจังหวัดสมุทรปราการ เตรียมจัดกิจกรรมแรลลี่รถยนต์ขึ้น ในวันที่ สองถึงสาม เมษายนที่จะถึงนี้ ณ จังหวัดนครนายกทั้งนี้เพื่อส่งเสริมกิจกรรมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดกลุ่มภาคกลางมากขึ้น รวมทั้งเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวให้กับชุมชนอีกทางหนึ่งด้วย
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพร่วมเปลี่ยนแปลงกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ด้วยรถเมล์ เอ็น จี วี ใหม่พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขสมก.โฉมใหม่บริการด้วยหัวใจปลอดภัยทุกเส้นทาง
ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครืนเครง เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจใคร พวกเราเพลินชมไพรนั่งรถไฟถึงในไซโยก โยนทุกใดในโลกสู่ไซโยก
สวัสดีครับทุกท่านทุกท่านครับพบกับผมนะฮะป๊อปณัฐพงศ์ได้อีกครั้งนะครับและนี่คือรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยกับช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่สถานีรถไฟธนบุรีครับและวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวเมืองกาญจนบุรีกันด้วยอะไรครับด้วยรถไฟนี่แหละฮะแต่ว่าขบวนที่พวกเราจะนั่งไปนั้นไม่ใช่รถไฟธรรมดานะครับเป็นรถไฟที่ประชาชนคนไทยทุกคนสามารถที่จะโดยสารและนั่งได้ฟรีครับและวันนี้นะครับเรื่องของข้อมูลรถไฟเนี่ยผมอาจจะรู้ไม่ดีนักเพราะฉะนั้นนะครับผมจะมีน้องชายคู่หูของผมคนหนึ่งไปหาเขาพร้อมๆกันเลยฮะ
ป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับมิ้งโอ้โหสิงโตนำโชครอนานแล้วเว้ยอ่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟฟรีได้นั้นนะครับเราจะต้องมีเอกสารทางราชการที่แสดงให้เห็นว่าพวกเราทุกคนเป็นประชาชนคนไทยนั่นคืออะไรครับ
บัตรประชาชนครับ
ถูกต้องครับถ้าไม่มีบัตรประชาชนล่ะครับ
ไม่มีบัตรประชาชนขึ้นไม่ได้ครับ
ก็เอกสารอะไรก็ได้นะคือที่มันมีแสดงเลขที่บัตรอยู่ใช้ได้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับพร้อมยัง
ที่ทางราชการออกให้ครับ
ถูกต้องเลยพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปเลยครับ น้องมิ้งวันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดอะไรกันนะฮะ
ครับ ไปจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ถูกต้องเลยแล้วขบวนรถไฟฟรีที่เราจะขึ้นเนี่ยขบวนที่เท่าไหร่
ขบวนสองห้าเจ็ดครับ
ออกกี่โมง
ออกจะออกตอนเจ็ดโมงห้าสิบครับ
แล้วไปถึงกี่โมง
ไปถึงประมาณสิบเอ็ดโมงห้าสิบสามครับ
ถึงสถานีอะไรครับ
ถึงสถานีถ้ำกระแซครับ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับผมบอกแล้วครับวันนี้สบายแน่นอนเลยงั้นมิ้งนำก่อนเลย ไป
ว้าวว้าวเสียงรถไฟวิ่งไปหรือไทยครืนเครง
เฮ้ยมิง
เรามันคนกันเองไม่ต้องเกรงใจ
นี่เรานั่งขบวนอะไรอยู่นะครับ
สองห้าเจ็ดครับ
สองห้าเจ็ดเฮ้ยถ้าผมผมมาไม่ทันอย่างเงี้ยผมไปขึ้นขบวนอื่นได้ไหม
ได้ครับผม
อะไรฮะ
ขบวนเก้าศูนย์เก้าปรับอากาศครับเป็นรถนำเที่ยวครับ
เอาเฮ้ยปรับอากาศ
ใช่
แล้วแล้วทำไมมิงไม่ให้ผมนั่งติดแอร์มาเลยอ่ะ
ที่ผมเลือกรถขบวนเนี่ยครับ
ครับ
ผมคิดว่าเราได้เราได้ชมทิวทัศน์ด้วยครับ
ชมทิวทัศน์
ถูกไหมฮะ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว ถ้ามันติดแอร์มันต้องปิดกระจกถูกป่ะเราจะเราจะไม่ได้กลิ่นอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเรา ใช่
เราจะไม่ได้เห็นเรื่องที่มันชัดเจนคือ
เราจะไม่ชนบทพี่
เราจะไม่ชนบท
ใช่
คือนั่งอย่างนี้คือมันชนบทจริงๆเลยนะนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเราเนี่ยเลือกเดินทางด้วยรถไฟ
ครับ ใช่ครับผม
เพราะว่าเราได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆวันนี้เราไปสองห้าเจ็ด
ใช่ครับ
นะเราจะถึงตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบสาม
ใช่ถูกครับ
ถูกป่ะไปที่ก็ไปถึงที่ไอ้เขาไทรโยคถ้ำกระแซนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเจ๋งมาก โอ้โห
โอ้
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็ถือได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดของทริปนี้เลยนะครับสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีด้านหลังของเราก็คือ
สะพานข้ามแม่น้ำแควครับผม
ถูกต้องเลยซึ่งสร้างขึ้นมาเมื่อไหร่นะ
สร้างขึ้นมาสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ
สมัย ถูกต้องเลยนะครับและที่นี่ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งถือได้ว่าเป็นอนุสรณ์สถานที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยและก็โลกใบนี้ครับ ผมได้มายืนอยู่บนสะพานนี้ ผมรู้สึกว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
ครับผม แล้วรู้หรือไม่ว่าเส้นทางรถไฟสายนี้เป็นสายมรณะ
ฮะ พี่เคยได้ยิน
อ่าครับ
ทำไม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 ถึงเรียกว่าสายมรณะ
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีคนเสียชีวิตมากมายนับแสนครับ
ครับ โอ้โห คือสงครามแบบต้องมีคนเสียชีวิตเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่
แต่ที่เรียกว่าสายมรณะเนี่ยคงเพราะว่าเสียชีวิตจากการสร้างทางรถไฟเส้นนี้
ถูกครับ
นะทางรถไฟเส้นนี้มีความยาว สี่ร้อยสิบห้า กิโลเมตร
ครับ
ซึ่งอยู่ในประเทศไทยเนี่ยทั้งหมดประมาณ สามร้อย กว่าโล
และอยู่ในพม่าประมาณร้อยสิบกว่าโลครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับการสร้างเส้นทางรถไฟนี้เริ่มตั้งแต่จังหวัดราชบุรี
ครับ
นะอำเภอบ้านโป่งสถานีรถไฟหนองประดุก
ครับ ใช่ครับ
ตัดผ่านจังหวัดกาญจนบุรีไปสิ้นสุดที่ด่านเจดีย์สามองค์ถึงจะทะลุเข้าไปสู่ประเทศพม่าเส้นทางนี้นะครับกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยให้สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนานา
ครับ ครับ
ในการที่จะเข้าไปตีประเทศต่างๆในแถบนี้ นะและเชลยศึกที่จับได้ก็เป็นเชลยฝ่ายพันธมิตรทั้งนั้นเลย
ครับ
พวกอเมริกันอังกฤษฝรั่งเศสฟิลิปปินส์นะแล้วก็ให้พวกนี้นะครับมาสร้างเส้นทางรถไฟสร้างแบบหฤโหดเลยยังมีกรรมกรชาวจีนชาวไทยปะปนอยู่ด้วยเขาว่ากันว่าทหารอเมริกันนะครับที่มาเป็นเชลยศึกตรงนี้เจ็ดร้อยคน
ครับ ครับ ครับผม
นะ
ครับ
ตายไปสามร้อยห้าสิบหกคน
ครับผม
นะกว่าจะช่วยเหลือออกมาได้สะพานแห่งนี้เนี่ยนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควเขาเรียกว่าเร่งสร้าง ใช้เวลาแค่เดือนเดียวอะ
ใช่ครับ
สร้างสะพานอันนี้
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งสะพานนี้มีทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นเหล็กสิบเอ็ดช่วงด้วยกัน
ครับ
เหล็กนี่มาจากมาลายูเป็นโครงสร้างไม้นะครับบริเวณหัวสะพานกับท้ายสะพาน ปัจจุบันนี้เนี่ย มิ้งดูนักท่องเที่ยวเยอะไหม
เยอะมากครับมีฝรั่งเยอะมากครับผม
ใช่แต่เมื่อก่อนเนี่ยฝรั่งมาตายกันตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ฝรั่งมาเที่ยว
ใช่ครับผม
แสดงให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยพอเกิดสงครามขึ้นนะครับมีแต่การสูญเสียบาดเจ็บล้มตายแต่ปัจจุบันนี้ครับสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้กลายเป็นอนุสรณ์สถานแสดงให้เห็นถึงความมีสันติภาพ
ครับ ใช่ครับผม
เพื่อให้ผู้คนรำลึกถึงความสูญเสีย
ครับ
และรักษาไว้ซึ่งสันติภาพของโลกใบนี้
ครับ
ถูกต้องเลยแล้วต่อไปนะครับมิ้ง หลังจากที่ พาพี่มาเที่ยวที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแล้วเนี่ย มิ้งจะพาพี่ไปไหนต่อ
เดี๋ยวผมพาพี่ไปลุยด้วยครับ
ลุยอะไรอะ
ไป adventure กันไปปีนเขากัน
adventure ที่ไหน
ที่ถ้ำกระแซครับผม
ถ้ำกระแซ
สวนไทรโยค
สวนไทรโยคเฮ้ยแล้วรออะไรไปดิ
ใช่ครับ เฮ้ย เร็วพี่ป๊อป
รถไฟก็นั่งแล้ว ถ้ำก็เข้าแล้วพระก็ไหว้แล้ว
ขาด adventure พี่ครับ
ขาดอะไรนะ
adventure
แล้วรออะไรอ่ะลุยเลยไหม
ลุยเลยครับ
ไปลุย และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณน้องมิ้งมากๆเลยนะครับนักเรียนโรงเรียนวิศวกรรมการรถไฟนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมสนุกกับรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยของเรานะฮะและสัปดาห์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นเทปพิเศษเที่ยวทั่วไทยกับการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยมากเลยที่พาพวกเรามาเที่ยวที่เมืองกาญจนบุรีสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการทั่วฟ้าคมนาคมไทยก็หมดลงแล้วแล้วพบกับผมป๊อปณัฐพงษ์ได้ใหม่ในช่วงคลิกไทยแลนด์เที่ยวไทยสัปดาห์หน้าเวลาเดิมและสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ขอบคุณพี่ป๊อปเหมือนกันครับ ครับ ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ